หนึ่งเทคนิคที่เพิ่มพลังดึงดูด วันนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะ อยากจะใช้กฎแรงดึงดูดนะ ดึงดูด เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต วันนี้ครูมีเทคนิคนะ เป็นเทคนิคที่ ง่ายนะคะ แล้วก็นำไปใช้ได้เลย เพราะครูก็ทำนะสิ่งนี้นะ เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ นั่นคือการนะให้เรานะเขาเรียกว่าคิดถึงนะ สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นความทรงจำดีๆนะ ต้องบอกว่าเป็นความทรงจำดีๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ให้เราทำการจินตนาการสิ่งที่เราปรารถนา และนะคะ โดยการใช้อารมณ์นะ เชิงบวกนั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการนะ เขาเรียกว่ากระตุ้นหรือเป็นแรงผลักดัน ให้เกิดกระบวนการดึงดูดเข้ามาได้อย่างรวดเร็วและง่ายมากขึ้นนั่นเองนะคะ เทคนิคนี้เนี่ยสามารถใช้ได้จริง เพราะนะคะอย่าลืมนะคะ ความทรงจำดีๆเนี่ย อะไรที่ดีๆเกิดขึ้นกับเรา เราจะเกิดความประทับใจ และสิ่งดีๆนี่แหละ จะนะเป็นตัวดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาในชีวิตเราเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะ นี่เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่นะคะ ครูเองก็ใช้เป็นประจำ เพราะฉะนั้นนะวันนี้ใครนะคะ ลองนะคะ ลองเอาไปทำดูค่ะทุกคนนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราต้องฝึกนะคะ เกิดจากการฝึก พอเราฝึกนะบ่อยและต่อเนื่องแล้วเราก็จะทำให้เรานั้นนะคะ เป็นคนที่นะคะดึงดูด หลายๆสิ่งหลายอย่าง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของเงินนะคะ ทุกเรื่องนะคะในชีวิตของเรานั้น เราจะดึงดูดมันเข้ามาได้ ลองเอาเคล็ดลับนี้ เทคนิคนี้ไปทำดูกันนะคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์นะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ